บทที่ 3 งานตระสู้ กำลังใจมีไม่สิ้นสุด คำพูดของเฟิงกังทำให้ใบหน้าของเหลียงเหมยหลี่เปลี่ยนเป็นสีแดงและขาว นั่งบนพื้นไม่รู้จะทำอะไร หัวหน้าหมู่บ้านหลี่ชิงฉวนเป็นคนที่น่ารำคาญที่สุด เขาอยู่ในหมู่บ้าน บอฮิเนีย ที่ทรงพลังที่สุด พูดสิ่งเดียวกันเสมอ ไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนคำสั่งของเขา โดยไม่คาดคิดวันนี้เด็กหนุ่มคนหนึ่งได้ยกทัพมาต่อต้านเขา ฉันรู้สึกไม่มีความสุขมาก ใบหน้าของลีชิงชูออน ขุ่นเคือง เขากัดฟันและจ้องมองไปที่เฟิงกัง เด็กผู้ชาย ให้คุณเป็นคนป่าสักระยะหนึ่งแล้ว ให้ฉันดูว่าพรุ่งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้ลิ้นของคุณหลุด ร่องรอยของหมอกควันปรากฏขึ้นจากดวงตาของลี ชิงชูออน ไม่ว่าคุณจะโกรธแค่ไหน ในที่สาธารณะแห่งนี้ การถูกโจมตีก็ไม่สะดวกสำหรับเขาเช่นกัน หันกลับไปมองเหลียงเหมยลี่ เมื่อนึกถึงความดุร้ายของผู้หญิงคนนี้ในช่วงเวลาหนึ่ง มีไฟที่ก้นท้องของฉัน ฉันแอบสาปแช่งอยู่ในใจ ไอ้สารเลว ที่สำคัญที่สุดฉันชอบสร้างปัญหาให้ฉัน คืนนี้ฉันจะไม่ดูแลคุณอย่างดี เฟิงตงหยุนคำรามเสียงดัง กล่าวว่า กังซี คุณพูดถูก เราไม่ได้ขโมยหรือปล้น ครอบครัวเฟิงของเราไม่เคยเป็นหนี้ใครเลย เราไม่คาดหวังอะไรจากผู้อื่น ทำไมเราจึงต้องก้มหัว ขายหมูแล้ว สามารถขนส่งได้หรือไม่ ไม่มีกงการอะไรของเรา กังซี กุ้ยหลิน กลับไปกันเถอะ พวกเขาสามารถสร้างปัญหาได้มากเท่าที่ต้องการ การพูด เฟิงตงหยุนจ้องมองเหลียงเหมยลี่อย่างดุเดือด จากนั้นเขาก็พามากุอีลันภรรยาของเขาและกำลังจะจากไป ขณะนี้ มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ฉันจะเป็นพยานให้กับตระกูลเฟิงผู้เฒ่า หมูของพวกเขาไม่ป่วย ทุกคนหันไปมอง แต่ฉันเห็นชีฟุสัตวแพทย์ในหมู่บ้านกำลังเดินถือกล่องยาอยู่ หลี่ชิงฉวนซึ่งไม่รู้ว่าจะลงจากตำแหน่งอย่างไรได้ยินสิ่งนี้ เหมือนได้ยินเสียงนางฟ้าเลย เขาหันไปหาเหลียงเหมยหลี่ทันทีและพูดว่า เหมยเหลียง ชีฟูตู้บอกว่าหมูเหล่านี้ไม่ป่วยแล้ว ตอนนี้คุณหลีกทางได้ไหม เหลียงเหมยลี่ยังคงไม่มั่นใจ จ้องมองไปที่ชีฟูแล้วพูดว่า ชี ฟู จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหมูของฉันป่วย คุณต้องรับผิดชอบทั้งหมด ซือฟู่ขมวดคิ้ว เหลียงเหมยลี่ สิ่งที่คุณพูดนั้นผิด หากคุณมีหมูป่วยที่บ้านตอนนี้ คุณแค่อยากให้ฉันรับผิดชอบเหรอ ฉันแค่บอกคุณอย่างชัดเจนมาก หมูของเหล่าเฟิงไม่ได้ป่วย หมูของคุณป่วยหรือเปล่า ฉันไม่รู้ พูดอีกครั้ง สุกรของคุณติดเชื้อบ่ายนี้เย็นหรือพรุ่งนี้ ไม่ใช่ธุรกิจของฉัน ทำไมฉันต้องรับผิดชอบ มันไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆ เลียงเมลีกล่าวว่า คุณเป็นสัตวแพทย์ คุณไม่กล้าที่จะรับผิดชอบ แล้วหมูของฉันก็ป่วย ใครควรเป็นผู้รับผิดชอบ หากไม่มีใครกล้ารับผิดชอบเรื่องนี้ วันนี้ฉันจะไม่ให้คุณผ่าน ลีชิงชวนแอบดุเลียง เมลี ก้าวไปข้างหน้า เขาพูดเสียงดังเนื่องจากชิฟูบอกว่าไม่มีปัญหากับหมูของโอ เฟง แล้วฉันจะรับผิดชอบเรื่องนี้ ความงาม หากมีอะไรผิดปกติกับหมูของคุณ แค่มาหาฉัน เขาเสริมในใจว่าถ้าคุณกล้ามาหาฉัน ดูว่าฉันจัดการกับคุณอย่างไร เลียงเมลีรู้ดีว่าแม้ว่าหมูของเธอจะติดเชื้อก็ตาม เป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างปัญหาให้กับหัวหน้าหมู่บ้าน แต่เนื่องจากผู้ใหญ่บ้านได้พูดไว้ มันยากสำหรับเธอที่จะพูดอะไรอีก ต้องลุกขึ้นมา ตบก้นแล้ว กล่าวว่าเมื่อผู้ใหญ่บ้านพูดอย่างนั้น ไม่เป็นไร ฉันปล่อยให้ พ่อค้าหมูสาปแช่งเลียงเมลีขณะที่เขาขับรถออกไป รถค่อยๆห่างออกไป สิ่งต่างๆค่อยๆจบลง ชาวบ้านที่เฝ้าดูความตื่นเต้นภายใต้ดวงอาทิตย์ที่แผดเผาก็จากไปเช่นกัน เฟิงกังกำลังจะจากไป จากนั้นฉันก็ได้ยินหลี่ชิงฉวนตะโกนเท่าเฟิง มาที่บ้านของฉันกับคุณและเหมยลี่ เราทุกคนเป็นเพื่อนบ้านกัน ต่างบอกว่าญาติห่างๆไม่ดีเท่าเพื่อนบ้าน ทำไมเพื่อนบ้านต้องทำเรื่องตึงเครียดขนาดนี้ มานี่ ฉันจะทำงานบางอย่างให้คุณ เฟิงตงหยุนจ้องมองด้วยดวงตาวัวคู่หนึ่ง ดูไม่มีความสุข กล่าวว่าฉันจะไม่ไป ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับผู้หญิงเลวคนนี้ พูดเลย เขาก้าวไปที่บ้าน แม่ของเฟิงกังมองดูสามีของเธอ มองไปที่เฟิงกังอีกครั้ง กล่าวว่ากังซี ไปหาผู้ใหญ่บ้านแทนพ่อ ฉันจะไปหาพ่อของคุณ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ระบายความโกรธด้วยการทุบข้าวของที่บ้านอีกในภายหลัง พูดเลย แม่ของเฟิงกังไล่สามีของเธอออกไป เอาล่ะ กังซี แค่ไปหาพ่อของคุณ ดวงตาของลิชิงชูออนฉายแววเย็นชา เขาพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา พวกเขาทั้งสามมาที่สวนหลังบ้านของหัวหน้าหมู่บ้านด้วยกัน มีศาลาในสวนหลังบ้านของผู้ใหญ่บ้าน มีบ่อน้ำอยู่ข้างศาลา ฤดูร้อน อากาศเย็นในบ่อก็ออกมาเรื่อยๆ นั่งข้างบ่อน้ำ รู้สึกสบายทั่วร่างกายจริงๆ เฟงกังมองไปที่ห้องนั้นโดยเฉพาะ ไม่เคยพบผู้หญิงคนนั้นอีกเลย สามคนนั่งด้วยกัน ลีชิงชูออนเริ่มงานแห่งการต่อสู้ของเขา ไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่ทุกคนในหมู่บ้านเดียวกันควรอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี ทำสิ่งใหญ่ให้เล็ก สิ่งเล็กๆกลายเป็นความว่างเปล่า พูดความจริงมามากมาย เลียงเมลีแค่ก้มศีรษะลงและไม่พูดอะไร และเฟิงกังก็หันจมูกของเขาขึ้นด้วย มองดูต้นปอปลาต้นใหญ่หลังสวน เข้าหูซ้าย หูขวา ครึ่งชั่วโมงต่อมา หลี่ชิงฉวนกล่าวว่า เอาล่ะ ฉันได้พูดทุกอย่างที่จำเป็นต้องพูดแล้ว ลองคิดทบทวนดูเอง ไม่จำเป็นเลยที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นระหว่างเพื่อนบ้าน ฉันหวังว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนความขัดแย้งเป็นมิตรภาพได้ เข้ากันได้ดี โชคดีที่วันนี้จีบิงไม่อยู่บ้าน หากเขาเผชิญกับอารมณ์อันร้อนแรงของเฟิงตงหยุน สิ่งที่ยิ่งใหญ่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ใช้ได้ กังซี่กรุณากลับไปก่อน ขอคำแนะนำดีๆให้กับคุณพ่อคุณแม่หน่อยค่ะ สวยค่ะขอถามเรื่องการเลี้ยงหมูหน่อยค่ะ ฉันต้องเขียนรายงานและส่งไป